บัดนี้วันที่4กรกฎาคม2568เป็นวันที่65ข้าพเจ้าสุภัฒนาสุรินตากรก็โต421ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริแลมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดก,กุูบาอาจารทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ อรหังสมาสัมพุทโธผคกวาวพุทธังภักขวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระควตาธโมธามังนัมัสามิสุปฏิปันโนภักขวโตซาภะกสระซังโคซังคังนามามิอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปริณิพุโตคุเนหิธารมามโนทานิปารามิจติสติยาวชีวังอาหางพุทธังธามังสังคังสารนางาังฆาโตภูชเชมิราตนาตายังธามังจารามิโสธีนา สมันตาจักวาเรสุอัตราขัันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสะสุนันตุสักาโมกขทังสเคกาเมจรูเปขิริสิกราตาเตจันทลิเควิมาเนทีเประเตจัาเมตรุวะนาคาหันเเคหาวะทุมิเเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลาทราวิสเมยาขคันทพนาคาติดฐานตาสันติเกยังมุนิวะราวจนางสาธทโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนากาโลอายามผ้ทันตาธรรมะสวนากาโลอายามผ้ทันตาธรรมะสวนากาโลอายามผ้ทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยมปีทำมังสารนังฆ่าชามิทุต <l liner> ิยมปีสังฆังสารนังฆ่าชามิตติยมปีพุททางสารนังฆ่าชามิตติยมปีทำมังสารนังฆ่าชามิตติยมปีสังคังสารนังฆาชามินาทีเมสารนังอันยางพูทโทเมสารนังวารังเอเตนสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานาทีเมสารนังอันยางทมโมเมสารนังวารังเอเตนสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานาธิเมสารนังอันยางสังโคเมสารนังวารังเอเตนสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพาทา พูททางนเมีรัตนาปูตสรีราจิตตังธรรมังนเมีรัตนาูตาวิสุทธิสาลังสังคังนเมีรัตนาภูตสุสีละทิิทเอตังนเมติรัตนางรัตนต,นตยวหังสัม,มาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยวะคะสัพะคุณโยคะวะสัพวัตังอสุมีตยามีปีตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตะทิตาเรสัม,มาสามภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคามภีระยานวิสยังอติทุทธาสัทถังวินยูหีปันทิตาชชเนหีวิชัญยรูปังโลกัมหิเกหีจิกะฐานจุปราพนนียังเกสันจิสุถุวติตังคุณากายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสาตังมนาสีสุทธาปัสาสาทานางปุญญาธิกานะมะณมะ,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 ะสมมุตตะมัง นะมะสม,มุตตมะปุลณบูมังทุกขะปรมมุจนะมุขะสารนางขา,านางปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยาง นิพานาสัชิกิริยายุปะนิสยตถังสัมมากิเลสามละโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตตะกุสเลหุปะเสวณียางปานเนหิจาปิสารนังขมณียาเมวะตาสมาหิตังติระตนานังสารนังคาตัมหระรตินทีิวางขณะเนสุนัมสมานาปูเชมาจาปิสสาะาตาังสุปะสันนาจิตตาตถานุปาริจริยาสถารตาจาปุญเยนาตถาสุกะเตนาสุขีพะเวมุเตเชนาตัสจัจสัท ิสุวัตทีโหตุเยโยเจทะธรรมะวินยัยมหิปะมาณภูโตโลกุตราพิสมยโยเนียโตสุโภชังตโสปนิสยาจยายาอายามปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาษาทกาโร โยจักขุมาโมหามาลาปะกัตโธสามังว่าพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจย,ยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวรานตังศีราสานาม,ามิโลกัส,สานาฐานจะวินาญากันจตันเตชะสาเตชะยาสิทธีโหตุสัพันตรายาจาวินาสเสมนตุธามโมชโย ธรรมโมทะโชโยวิยาตัสาสถุธาเสสีโลกาสาวิสุทธิมากคางนินญ,ญานิโกธรรมะทาราสทารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศีราสานนมามิโมหะป,ปะทาลาังอุป,ปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธรรม สัทธ,ธัมามาเสนาสุขตานุโหโยโลกาสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสายางสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมมังวิทิตังกาโรติสังคังวรันตังศีาสานะมะมีพุทธานุพุทธังสมาสีลาทิถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาวินาสเมนตุ นาโมอาระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนาโมอุตตมะาธรรมมาสาสวาขาตเสวะเตนิทะนาโมมหาสังฆัสาปิวิสุทธาศีลาทิโนนาโมโอมาตายาตทัสสะราตนาตาญาสาสาทุกังนาโมโอมาการติตาสาตัสาวัตถุตยญสปินาโมกาาปภาเวนะวิคาชันตุปัทถวานาโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพัทนาโมการาสาเตเชนะวิธีมีโหมิเตชวะ